โอเค สวัสดีครับ วันนี้มีของเล่นใหม่นะครับ ก็หลังจากที่รอมานานประมาณสัก จริงๆเนี่ยต้องได้ของมาสักสิ้นเดือนกุมภานะครับ แต่ก็ของเพิ่งมาถึงวันนี้เพิ่งไปรับมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ เอ่อ เดี๋ยวเป็นไรครับ เดี๋ยวมาเปิดท้ายรถดูกันดีกว่าครับผม อันนี้ต้องบอกตรงว่าค่อนข้างตื่นเต้นจริงนะครับ เพราะว่าเป็นของที่เอ่ออยากได้นะครับ แล้วก็อยากได้มากๆนะครับ ก็ค่อนข้างดีครับผม อ่า เห็นกล่องสีน้ำตาลในรถไหมครับ โอเค ก็เดี๋ยวไปยกลงดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูครับ เดี๋ยวเปิดไปพร้อมกัน ผมก็ยังไม่ได้เปิดนะ เพิ่งไปเอามาเลยครับ แล้วก็ ขนมาถึงบ้านเนี่ย ก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวมาถึงปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวจะเปิดจะแกะ แล้วก็ดูไปพร้อมๆกันเลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันครับ โอเค ตอนนี้ก็ยกลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัดตัวสายแพ็คลังเรียบร้อยแล้ว กำลังจะเปิดกล่องนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดู เดี๋ยวขออนุญาตเปิดก่อน อ่ะ ยกได้ แกะเครื่องเรียบร้อยครับ เดี๋ยวมาดูนะครับปุ่มคร่าวๆก่อนแล้วกัน โอเค ก็อันนี้นะครับตัวส่วนของตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีส่วนของหน้าจอ อันนี้หน้าจอก็จะเป็นตัวไว้วัดแรงดันนะครับ แรงดันน้ำมันเกียร์ขณะทำงาน อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอนะครับ หน้าจอจะบอกไง แอล ซี ดี หรือเปล่า ผมเรียกไม่ถูกไม่แน่ใจ อันนี้เป็นปุ่ม control ครับ จะมีทั้งหมดสี่ปุ่มนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวแสดงนะครับ ตัวสีของน้ำมันนะครับ เก่าใหม่นะครับโอเค ส่วนด้านล่างนี้ก็จะมีถังซ้ายขวาเป็นถังน้ำมันเก่าน้ำมันใหม่นะครับ อันนี้น้ำมันใหม่น้ำมันเก่า โอเค ก็อ่ะเดี๋ยวตามมาดูครับผม ด้านหลังเครื่อง อ่า โอเค เรามาดูด้านหลังเครื่องบ้างนะครับ ด้านหลังเครื่องเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยนะครับ ก็จะมีชุดสายไฟนะครับ มาให้ ตัวนี้ใช้เป็นไฟรถยนต์นะครับ ไฟเอ่อ ดี ซี กระแสตรงนะครับ สิบสองโวลต์ แล้วก็จะมีตัวสายนะครับ นี่ อันนี้มีสายสำหรับไว้ต่อเข้าเพื่อที่ทำการฟอกเกียร์นะครับ ตัวนี้ดีอย่างครับ เสียบทางไหนก็ได้นะครับ เครื่องมันจะเรียนรู้เองว่าด้านไหนเป็นด้าน pressure นะครับ มันจะสลับทางให้อัตโนมัตินะครับ แล้วก็ตัวนี้นี่ข้อดีอย่างเลย ตัวนี้จะมีไส้กรองนะครับ ตัวนี้ฟิลเตอร์เนี่ยมีหน้าที่กรองตะกอนนะครับ ก่อนที่เราจะฟอกเกียร์เนี่ย เราต้องกรองตะกอนก่อน อ่า ตะกอนจะมาเก็บในนี้ เพราะฉะนั้นทุกครั้งไม่ว่ารถคันไหนก็ตามนะครับ รถหนึ่งคันไส้กรองหนึ่งตัวครับผม มันจะกรองตะกอนออก เพราะฉะนั้นเกียร์คุณการันตีไม่มีตะกอนแน่นอนนะครับ ยิ่งถ้าเปิดอ่างแม่งโคตร perfect ครับ แต่เดี๋ยวว่ากันเรามาดูเครื่องนี้ก่อนอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องให้ดูแล้วกันนะครับโอเค นี่นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราไปเสียบสายไฟที่รถให้ดูกันมาตามมาดูนะครับ ลบเข้าลบครับผม โอเค แล้วก็บวกเข้าบวกเลยครับ ง่ายๆแค่นี้เองโอเคทีนี้ เดี๋ยวเปิดเครื่องนี่สวิตช์อยู่ข้างหลังนะครับ เปิดเครื่องเรียบร้อยมีไฟขึ้นอ่าโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันที่เครื่องนะครับตอนนี้ที่เราเห็นที่หน้าจอเนี่ยมันจะเป็นตัวเมนูนะครับของฟังก์ชันในการ flush มันก็จะมีตัว Equal Exchange Equal Exchange เนี่ยเราเรียกโหมด flush แล้วกันก็คือเข้าทางไหนออกเท่านั้นนะครับแล้วก็ New Oil Recharging เนี่ยก็คือเราจะเติมน้ำมันนะครับ อ่าเดี๋ยวเลื่อนมาให้ดูตัวนี้นะครับที่อยู่ cursor ที่เป็นแถบสีเข้ม New Oil Charge Recharge เนี่ยก็คือเอาน้ำมันใหม่นะครับอัดเข้าไปในเกียร์อ่าเราสามารถเติมเข้าไปก็ได้น้ำในกรณีน้ำมันขาดนะครับเราสามารถเติมเพิ่มเข้าไปได้เสร็จปุ๊บเราลงมาอันนึงก็คือ Use Oil Recovery ตัวนี้คือน้ำมันเก่าเราสามารถดึงน้ำมันเก่าออกมาได้นะครับแต่มีข้อแม้ก็คือยังไงเครื่องก็ต้องติดเพราะมันต้องมีแรงดันจากเกียร์เข้ามานะครับโอเคเสร็จปุ๊บลงมาอีกเมนูนึง Oil Tank Draining ก็คืออันนี้เอาไว้ drain น้ำมันเก่าทิ้งนะครับ เราไม่ได้ใช้แล้วเพราะนั้นถ้าถังมันเต็มก็ต้องปล่อยทิ้งอ่าทีนี้ตัวนี้เลยตัวนี้ผมเรียกว่าค่อนข้างเป็นไฮไลท์แล้วกัน Circulation Clean อันนี้ก็คือวนน้ำมันเก่าเข้ามาในระบบ อย่างที่ผมบอกมีตัวไส้กรอง ไอ้เมนูนี้แหละมันจะเป็นตัวตะกอนเข้ามากักไว้ที่ตัวไส้กรองนะครับเพราะนั้นทำให้น้ำมันเก่าเนี่ยใสขึ้นมาได้ด้วยเช่นเดียวกัน อ่าโอเคครับ ก็ มีเท่านี้ครับผมในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานไม่มีอะไรเลยง่ายๆโอเคเป็นไงบ้างครับก็เบื้องต้นได้ดูไปแล้วนะครับผมเองก็ค่อนข้างตื่นเต้นเหมือนกันนะครับเครื่องมาลงใจนี่อยากได้มานานนะครับแต่ก็รอเนื่องจากปัญหาในส่วนของตัวโควิดนะครับอย่างที่รู้กันดีก็เลยทำให้ล่าช้านะครับตัวนี้นำเข้ามานะครับก็นำเข้ามาเองนะครับผ่านชิปปิ้งให้เข้ามานะครับ ก็เรียกว่าตั้งใจเอามาทำเพื่อลูกค้าทุกท่านจริงๆนะครับเพื่อนฝูงยินดีทักมาได้ครับผมมีราคาพิเศษให้เพื่อนเสมอครับ ก็ เดี๋ยวคอยติดตามผลงานนะครับเดี๋ยวผมจะทำรถตัวเองนะครับก็เป็นตัวอย่างเดี๋ยวค่อยมาว่ากันเป็น อี พี สอง แล้วกันอันนี้เรียก อี พี แรกนะครับสำหรับเครื่องฟอกเกียร์นะครับตัวนี้จะช่วยนะครับข้อดีก็คือ ทำให้เกียร์เนี่ยครับจากเดิมที่มีปัญหาใช้ไปมีอาการกระตุกนะครับเอาอย่างตัวประสบการณ์ตัวเองเลยแล้วกันนะครับเคยใช้สวิฟต์นะเกียร์มีปัญหากระตุกหอนนะครับกด overdrive แล้วไม่มานับหนึ่ง สอง สาม เกียร์ถึงจะ change ให้นะครับหลังจากที่ flush อาการที่ว่าหายหมดเลย smooth นะครับเกียร์ไม่มีหอนเสียงนี่เบาลงนะครับกด overdrive ปุ๊บมาปั๊บค่อนข้างเรียกว่า refresh เกียร์ได้แบบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับเรายังไม่พูดถึงในส่วนกรณีที่ผ้าคลัตช์หมดหรือเกียร์มีปัญหาอย่างอื่นใดๆนะครับอันนี้เราพูดถึงเฉพาะแค่ส่วนของตัวน้ำมันเกียร์และการถ่ายน้ำมันเกียร์ไปก่อนนะครับโอเคก็วันนี้จบเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวต่อ อี พี สอง ครับเจอกัน